สวัสดีค่ะ สาวสิมินิChannel มาแล้ว วันนี้แวะมาทักทายกัน สั้นๆกับ กล้วยหักมุกเชื่อม เดือดปุดๆอยู่เลยจ้าทุกคน จากคลิปที่แล้วนู่นเนาะ ถ้าใครติดตามสาวสินะจ๊ะ กล้วยหักมุก ที่ได้มาก็สุกแล้วจ้า แม่ใหญ่ดวงก็เลยเชื่อมจ้า เสร็จแล้วจะเป็นจังได แซ่บส่ำใดเดี๋ยวสาวสิจะมาบอกนะจ๊ะ กล้วยหักมุกเชื่อมจ้าทุกคน ได้ที่แล้วทุกคน น่ากินปะ เหลืองทอง น่ากินมากจ้า กล้วยหักมุกเชื่อม ไปราดกะทิกัน มาแหวกแนวกันจักหน่อย ปกติเขาสิราดกะทิเนาะ ระดับสาวสีแล้วต้อง นมโรงเรียนจ้า บีบลงไป แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้รู้จัก กะทิผง แทนตาชาวไทยนะจ๊ะ ไม่ได้มาขายของ ไม่ได้มารีวิวนะ แต่แนะนำให้รู้จักทุกคน แค่เปิดซองนะจ๊ะ อยากบอกเลยว่าหอม หอมกะทิดี ลักษณะการนี้จ้ะ เป็นผง จั่งซี้ สาวสีเทลงไปสักครึ่งซองพอ เล่นๆ พอหอมๆเนี่ย คนให้เข้ากันเด้อ กะทิผงละลายแล้ว ก็ใส่ เกลือนิดนึง พอปะแล่มปะแล่ม และอีกส่วนผสมหนึ่งที่ต้องใส่ แป้งนะจ๊ะ ใส่เข้าไป ว่าเนื้อน้ำราดของเรากะทิ ราดของเรามันจะได้ข้นๆจักหน่อยเนาะ หอมมากๆเลยทุกคน อยากบอกเลยว่าหอมมากๆ สังเกตว่ามันก็บ่ขาวนวลคือจั่งกะทิเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า ขุ่นๆ เพราะมันเป็นนมเนาะ โอ้ อุ๊ย <laughs> My God กะทิของเราก็ได้แล้วทุกคน ราดลงไปนะจ๊ะ ยั่วๆนะจ๊ะ โอ้ ที่มันเป็นตอนนี่ เพราะว่า เป็นตอนอัน ตอนขาว ไอ้อิหยังเกาะ ตอนแป้งบวกกับตอนนั้น กะทิที่มันนั่นแตกมันแหม จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ยั่วขนาดนี้ บ่อยากให้มันรู้ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย